หน้ามึงหายไปแล้วเมื่อกี้
เนี่ย
เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแล้วอะกูมึงเข้ามายังอะ
เออ
เข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ในรถแล้วเนี่ย
นี่ไงไม่หลุดไม่หลุด
กูยังจอดำอยู่เลย
ว่าจอดำเหมือนกัน
เดี๋ยวกดเอฟ
นี่ไงมาละ
สิบ นะเฟิร์สเดี๋ยวเป็น
Open Next ว่าใช่ว่าสถานีเด็กกำพร้า
อ๋อ
ว่าว่าใช่ ใช่ไหม
เออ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 ใช่ใช่ใช่
เอาว่ะ
ไอ้เหี้ยกล้องกูอยู่ไหนวะ ทำไม่มี
เฮ้ย
อืมด้านบนปะ
กล้อง
มาปุ๊บเปิดประตูเลยเหรอ
เนี่ยด้านบนด้านบน ด้านต้นต้นต้นเนี่ยด้านบนด้านบนด้านขวา
เอาข้างบน
มันมี strong flashlight ป่ะวะไอ้เหี้ยกูเริ่มหงุดหงิดละ
เอ้ยอุณหภูมิ
มีมีมีแต่ต้องเวลเยอะกว่านี้อ่ะ
อุณหภูมิศูนย์จุด
มึงว่ามันจะแสบตาเหมือนเกมจริงปะ
ไอ้น็อต
ไอ้เหี้ยเอ้ยน็อตมันมันมีให้เราทำสองอย่างเลยวะ
ไอ้น็อต
เฮ้ย ศูนย์จุดห้าเฟิร์สผีอยู่บนรถไอ้เหี้ยศูนย์จุดห้าองศา
เออ ศูนย์จุดสองเจ็ด
ไอ้เหี้ย ไม่มันมันมันสมจริงไงน็อตมึงดูข้างนอก
<laughs> ไอ้เหี้ยมันสมจริงกูเขียนคำเหี้ยนี่วะ
<laughs> นี่ไงน็อตเห็นว่าหิมะตกอ่ะหิมะตกต้องอะไรน็อต
เหี้ยอะไรคือมันสมจริงวะ
อุณหภูมิลด มันสมจริง
หิมะตกเลย
มันสมจริงไอ้เหี้ย ติ๊กฟิตติ้งกลับบ้านเลยไอ้เหี้ย
เสียงเป็นไร
มันสมจริง
ไอ้เหี้ย มันชื่อแลนดี้ว่ะแลนดี้มารี
แนนดี้มารี
มาลีไอ้เหี้ยแลนดี้
มาลีสวยมาก
หืม
มันชื่อแลนดี้มาลีไอ้เหี้ย quest เราคือป้องกันผีจากการล่าด้วย crucifix
ไอ้น็อต
ไม้กางเขน
ปิดหาพ่อ
อ่าอันนี้ทิ้งแล้วมั้ง เอา อี เอ็ม เอฟ ไปแล้วใช่ปะเอานี่มาดูโพสต์ปิด
กูสาธุตอนที่ใคร
ไอ้น็อต
ตอนที่เราแม่งโดนหันไว้แบบ
ไปพร้อมทุกคน
แตกเหมือนกู
อ่า ฝากเอา
มามา
ทำอะไรกัน จะทำอะไรกัน
มึงตกใจอ่ะเฟิร์ส
เกมมันสมจริงเนาะมึงมึงไม่เข้าใจหรอก
ไอ้เหี้ยเกมมันส่งจริงกูเกลียดคำเหี้ยนี่วะ
คือมึงมึงไม่ get อะเนาะ
เกมมันส่งจริงคืออะไรคือกูไม่เก็ต
คือคือคือมึงมึงมึงเข้าไม่ถึงอะ คือมึงมึงเข้าไม่ถึงอะเนาะ
ห้องน้ำเฮ้ยกระเบื้องแตกพวกมึง
ไอ้เหี้ยเกมเกมมันสมจริงเกินไปว่ะแล้วเริ่มรับไม่ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยมีเฟิร์สมีเทียนมีเทียนเทียนอยู่บนโถ
ไอ้เหี้ยกูไปเอาเทียนมา ตอนมึงดูมึงดูกระจกดิเหี้ยมึงเห็นมึงก็รู้แล้วว่าสมจริงแค่ไหนอะ ไม่ไม่สะท้อนเหี้ยอะไรเลย
อ่ากูไม่มีเงาด้วยซ้ำ ใครจะแก้ปิดประตูเมื่อกี้ แล้วประตูเกมเหี้ยนี่แบบว่าพอเปิดแล้วแบบมันดันเราด้วยนะอย่างส้นตีนเลย
เออ มันพังประตูไม่ได้อะไม่หนุกเลย
จริง
น็อตมึงสังเกตดีๆนะเว้ยหิมะมันตกเข้ามาในบ้านนะเว้ย
เกมดีอะ
กดออฟหรือเปล่ากด
กดเอามึงเยอะขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
กูเห็นกดออฟด้วยตาเปล่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ดาวป้าเปล่า
เก มดี
คือเออกูกูเริ่มกินแล้วว่าบางทีเกมมันก็สมจริงเกินไปอะไอ้เหี้ย กูกูเริ่มกินแล้วอะ
เกมเหลี่ยม
คือมันมันมันสมจริงเกินไปอะ
ไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ยตู้ตู้
ตู้แอบเหรอนี่แอบได้ปะวะ
แอบได้ไหมแอบไม่
ตอนเรามึง
แมปมันใหญ่
ได้อะ
ดูก็รู้กูเนียนแค่ไหนแล้ว
เกินไปปะวะ
เปิดแอบด้วย
เราเนียนมาก
แมปมันใหญ่เกินไปปะวะ
อุ้ย
มันมันใหญ่มากเลย
โคตรใหญ่อะ
เฮ้ยกระดานกระดานโวยจ้าพวกมึง
ฮะ
อุยจ
เอ
เล่นกัน
า
อ
เลดเพอุยจาบอด
How old are you ว่าอะไรอีกวะ
ไม่มึงต้องเปิดก่อนเปล่า
ก็กูเปิดวิดีโอนะ How old are you
ไม่ไม่หมายถึงเปิดกระดานอะ
กดอะไรเปิดอ่ะไม่ต้องสีอะไร
ฮะนี่ไงกดแล้วไง How old are you
เออ
How old are you
ผีเมินมึงอะเนาะผีเมินมึงอะ
<laughs>
ชวน
สำเนียง
มึง
ยัง
ไม่ได้
มึงไม่มีค่าแบบ
เลดเพ
อายุเท่า
ไม่มีค่า
อุยจา
ไหร่
พอให้ผีตอบอะ
บอด
Are you gay
เอาสิ
ไอ้เหี้ยเอา
Are you gay Guys
ไม่ใช่เออมึงมึงได้ดู ไหม
Hello are you gay ฮะ
ว่า
เออสนุกมาก
ไอ้เหี้ยมัน how much วะ how much pickle you show with your ass อะ
เออ <laughs> เมื่อแบบเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม
นาย
เธอชวนยังอ่ะชวน
กูไปแล้วสัส
What's your name
ยังว่าแบบว่าเล่นอุยจาบอร์ดกันอ่ะชวน ยัง
How old are you
ปิดปิดปิดทิ้งไอ้น็อตทิ้งไอ้น็อต
Hello
กู
งั้นจะเราผีล่าปะล่ะเอา
กูเกลียดการที่เอาคนโดนผีเมินอะ
เอาเอาเอาผีล่าปะล่ะเดี๋ยวกูเดินถอยเลย
เอาดิ
อ่า
เอาดี
finish exit โอเคงั้นปล่อยไปถอยนะถอยถอยถอย กูจะดูกระดานแตกเอ้ยใครปิดประตู
กูเอง
กระดานแตกกระดานแตก เข้าตู้เข้าตู้
มันสมจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
เข้าตู้เร็วมาเร็วใครเข้าคนสุดท้ายปิดปิด
ไอ้เหี้ยต้นไปไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ต้น
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮียตกใจ
อุ้ย มาหาพี่มาหาพี่ใครเปิด
ทำไมเป็นกูอ่ะทำไมเป็นกู
อะไรนะตายเหรอ
เราเราเรา
อันน็อตแต่
อ่า
ทิ้งเราไปเราเราทิ้งไอ้น็อตไปเราทิ้งไอ้น็อตไปเราหนีกันเลย
เอ้าไอ
อันนี้คือมันทันเสร็จแล้วเหรอ
้ You dead
อะไรอะไรอะไร
Would you like to purchase a revive revive No ไอ้เหี้ยไอ้กล่องไอ้สัส
เปิดอยู่ไหนเปิดอยู่ไหน
ลงมาล่างลงมาล่างนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
มาด้วย
ไอ้เหี้ยผีเปิดตู้ได้ผีเปิดตู้ได้ไอ้เหี้ย
แล้วต้นอ่ะต้นอยู่ไหน
ใช่เหรอ
ผีว่าเห็นของกูก็ได้นะเว้ย
ผีจริงๆ
<laughs>
ไม่หรือตอนนั้นเราเราไม่ได้ปิดไฟฉายเปล่า
ใช่ไหมไม่ใช่ใครแกล้งปิดใช่ไหมใครไม่มีใครแกล้ง
เราไม่
กูปิดน
เปิดใช่ไหม
ได้ปิดไฟฉายเปล่ามาเลย
ะ กูปิดอยู่นะ
เอากูไปปิดไง
เฮ้ยกระดานหายไปเลยไม่เหลือซากกระดานให้เลย
เอาแล้วต้นอยู่ไหนอ่ะ
กูเดินไปเรื่อยตอนเนี้ยกูหลงทาง
อย่างน้อยมันก็ยังไม่ตายนะเว้ย
แบบโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย
ใช่แมปใหญ่มาก
เออว่ะไอ้เชี่ยกูคิดว่ามันจะเล็กๆก็แต่แต่ขนาดนี้กำพร้าไม่ควรเล็กป่าวะ
แต่กูเก็บไอ้นี่ เก็บ ไอ้นี่ของน็อตมาได้ อี เอ็ม เอฟ เหรอ
เฮ้ยน้ำเปิดมีน้ำเปิด
นะมี
เฮ้ย
ฮะมีน้ำเปิดด้วยเหรอ
เออแบบน้ำเปิดอ่ะไอ้เหี้ยมันเปิดน้ำอ่ะ
กูเครียดว่ะเนาะกูกูกูเริ่มไข้ขึ้นแล้วอ่ะ
เออกูเหี้ยเหมือนกัน
มันทันนิดนึงแล้วมันก็หายไอ้ที่มึงบนตีนเนี่ยเหี้ยมึงทันวีเดียวแล้วมึงก็เห่าอ่ะ
เอาสัตว์
เหี้ย
เฮ้ยต้นกูเจอมึงแล้วต้นไอ้เหี้ยนี่มึงหลงมาไกลเลยสัตว์
ไหน
น็อตมึง
ถ้ากูเป็น
ไหน
สามารถแบบ
ผีอะมึงไม่เห็นกูหรอก
มึงสามารถรี sanity ได้ได้ด้วยห้าสิบบาทนะเว้ย
ไอ้เหี้ยทางตันกูต้องกลับไปทางเดิม
เฮ้ยทำไมไฟมันกระพริบหรือกูหลอนวะ
ถ้าถ้ากูถ้ากูถ้ากูหนีอ่ะ ถ้ากูหนีได้ไหม
มันมันมันมีผีอะไรบ้างที่มันเปิดตู้ได้วะ
เราเราหนีกันไหมเออ
มันมีผีอะไรบ้างที่เปิดตู้ได้ดีกว่าเอางี้
อ่าอ่าเดี๋ยวกูลองลองหาข้อมูลให้
อ่ะลองแต่
แต่ว่ามันมันเดินออกมาจากทางที่เรามานะเว้ยเฟิร์สเสียงหัวใจอ่ะเสียงหัวใจมันไม่ได้มาจากกระดานอ่ะมันแต่มันมาจากทางที่เราเดินอ่ะ
บัญชี
ไอ้ต้นข้างหน้าคือทางออกแล้วรีบเดินมา
อ๋อ แสดงว่ามันใกล้บัญชีจะ target ตัวคนคนเดียว
อ่ะกลัวใช่แน่มึงอ่ะ
เอ้ากูเดิน
อ๋อบัญชี
เออใช่
วนหมดแล้วนะ
จะไม่สนใจคนอื่นเลยนอกจากเหยื่อ เฮ้ยมันก็มีภาพไหมหรือว่าเพราะมึงมาทำลายทำลายกระดานวะ
เออ เออเพราะกูแบบพังโอจาบอร์ดไงไอ้เหี้ยมันมึงจำห้องน้ำแรกได้ป่ะน้ำในห้องน้ำน่าจะเปิดอยู่
ใช่
พาไปเลยดิ
เดี๋ยวกูไปสำรวจ map ให้ ละ
ปะปะปะ
ไปไปไปหนีเรากันดีกว่า
ไม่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 มาอีกไปข้างในดิ
อ๋อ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 
<laughs>
อ๋อ
อย่าไปดูตรงที่ไอ้
กูติ๊กแบนชี
อ๋อไป
น็อตตาย
แล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
ไปไป
หันซ้ายไปหลังหัน
อ่า อ๋อ อันนี้คือ
เนี่ยเออใช่เสียงผีมันมาจากแถวเนี้ยเว้ยตอนแรกแล้วมันก็เดินเลี้ยวเข้าตู้เลย
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยเหี้ยตกใจสัส
ใจไร
ไม่งนอน
อุณหภูมิสามอุณหภูมิเจ็ดเจ็ดคือเหี้ยอะไรวะ
ซอกซอกหนังสือนี่แอบได้นะไอ้ต้น
น่าจะ คิดว่าเกมนี้น่าจะแบบศูนย์จุดหนึ่งอ่ะศูนย์จุด
มึงเห็นซอกข้างหน้าป่ะเชียวอ่ะ มึงเดินเข้าแอบได้
ตรงไหน
เออ ไม่ไม่กูนี่ไงเชียวข้างหน้ามันมีรูให้แอบแอบได้
เฮ้ยอุณหภูมิหกอุณหภูมิหกคืออะไรวะ
พี่เพื่อนหาย
ไอ้เหี้ย
ไม่
เย้
สูงกว่านี้ละ <laughs> เธอเธอ
เคยเห็น
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเพื่อนหาย
เออ
น็อตตายตรงไหน
เออกูไม่รู้ว่าศพกูหายละตายตู้เลยตายคา
อ๋อ เอ้ย
ในตู้ฝั่ง
ตู้เลย
ไอ้ตู้ด้านล่าง
นี้ ชั้นล่างชั้น
ทำไม
ล่าง
E F ดัง
ดังเท่าไหร่ดังห้าป่ะ
ด้านเหรอตรงไหนอะ
ไอพีมถามไอพีม
ก็มันขึ้นเขียวอ่ะกูไม่รู้อ่ะ
กูได้ยินเสียง
มันต้องขึ้น
มัน
เมื่อกี้
แดง
นั่นน่าน่าน่าจะไม่ดังเนาะ
เมื่อกี้กูได้ยิน
ใช่
เนาะ
งั้นให้เฟิร์สลองถือไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
แท่งอะไรอ่ะสวยจังเก็บได้ปะ
เออ ที่ไหนวะ
เฮ้ยผีล่า
อ๋อ
ผีล่า
เหี้ยละ
อุ้ยเชี่ยห้องนี้ไอ้สัตว์ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เห็นผีอยู่ในนั้น
ห้องไหน
ล่าหรือว่าโกดอีเวนต์
อ่ากูว่าโออีเวนต์แต่มันอยู่ในห้องนี้นะโออีเวนต์ห้องเนี้ย
อะไรวะ
เอ้ยเนี่ยห้องนี้มีกล้องมีกล้องไหมถ่ายถ่ายรูปได้ไหมเห็นปะเกลือ
เออ
มีมี
เอาผีนี่ไงผีเหยียบมันนี่ไงอ๋อกูเหยียบเองกูเหยียบกูเหยียบเอง
มันมันเดินผ่านมันเดินผ่าน ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ อ้าวไอสัตว์
<chuckles> กูล้อเล่นเนี่ยแต่กูเหยียบได้ที่ไหนอะ <chuckles>
เออถ้าเหยียบได้ก็กวนตีนดีนะแบบว่า
นั้นตัดเวทตัดเวทไม่ใช่เวท
เอากูใส่แม่งสามอันเลยอ่ะกูใส่แม่งหมดเลยอ่ะกูไม่มีนะ
ไอ้เหี้ยมึงสแปมบ่อยเบิร์ดฮ่าฮ่า
มันอยู่ในห้องนี้เหรอ
อี เอ็ม เอฟเมื่อกี้มันมันไม่ขึ้นห้านะ แต่แต่ไม่ชัวร์มันแค่กดอีเวนต์อะ
เอ้ยโดนเหยียบหมดแล้ว
แอบมุม แอบมุมติ๊กแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยนี่หมั่นไส้หมั่นไส้เกลือสัตว์อะเหยียบหมดเลยอะ
เราเราไปเอาของเพิ่มไหม
มันต้องเป็นอะไร
ต้องการพวกแบบว่าอ่า
มัน
เราลงมาก่อนไหมพิมพ์พิมพ์พิมพ์
ได้
เออ เร็วเข้าเร็วเข้า
ได้ได้
ไปไปไป
ไปออกก่อนออกก่อน คือเอาคอกูไปแล้วแล้วก็คือไม่ไม่โผล่มาเลยอะ
เออว่ะ
บอกแล้วเธอไปเล่นกับอุยเจ้าบอดมามันก็ต่อยหน้าเธอ
เออมันโมโหอ่ะ
ไอ้เลว
คือไอ้เกลือนั่นต้องติ๊กว่าอะไรอะ
ไม่ไม่เกลืออันนี้มันก็แค่แบบได้ตังค์
ไม่ไม่มี มันใช่ใช่เป็นแค่เอาเงินเฉยๆถ้าถ่ายรูปเราจะรู้ว่า
ให้ตังค์เฉย
ใช่
มันเงินเราก็จะมีไออ่ะมันจะมีอะไรนะเป็น objective อะที่มันจะให้เราทำอ่ะมันจะให้เงินเพิ่มใช่ไหมบางทีจะมีแบบว่าให้เหยียบเกลือ
ใช่ ใช่แต่เกมนี้ไม่มีไงมันไม่สมจริงขนาดนั้นหรอก
ทำไมกูจริงจังจังวะไอ้สัส
เกมนี้ไม่สมจริงขนาดนั้นหรอก มันไม่มี
ๆไม่รู้เห็นเหมือนเฟิร์สมัน พยายามจะเป็นหนึ่งเดียวกับชั้นวางของยังไงก็ไม่รู้
กูกลัวกูกลัวกูสั่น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 กูกลัวนะกลัว
<laughs> ปิดน้ำกันแล้วปะ
ปิดน้ำเหรอ
น้ำยังไม่ปิดเลยนะ
กูปีนได้น็อต ปีนกูปีนได้
เท่ว่ะปีนด้วยดี
ไอ้เหี้ยกูถามมึงทำอะไรกันที่รถอ่ะเดี๋ยว
นี่ไง
<laughs>
ปีนด้วย
ไอ้เหี้ยเปิดอะ
ต้นปีนปีนกล่องนะเพื่อน
ไอ้เราปีนได้
ไอ้เหี้ยกล่องพลาสติกไอ้เหี้ย
ปีนกล่อง
เฮ้ยกูลงมาแล้ว กูเหนื่อยว่ะน็อตกูไม่รู้ทำไมแต่กูเล่นเกมเฮียกูเหนื่อยกู
เย้
เฮ้ย
ไม่มีแรงจะทำเฮียอะไรเลย
เสียงผีเหรอ ไอ้ยมึงมาต่อยกูดิ
รู้สึกว่าแบบว่า
นี่ไงมันขึ้นห้าเนี่ยมันเล่นแล้ว
แสดงว่าน่าจะกดอีเวนต์
เอาไอ้วาดรูปไอ้วาดรูปอยู่ไหนนะ
วาดรูปสมุดอะเหรอสมุดสมุดฉันไม่ได้เป็นคนหยิบมั้งอ๋อสมุดอยู่กับฉัน
ไอ้ภาพเออสม
ไม่ได้หยิบเหมือนกันน็อตอะน็อตได้หยิบปะ
เอ๊ะสมุดอยู่กับฉันสมุด
อืมไม่
ว่าเอาสมุดเอาสมุด
อ๋อ
สมุดอยู่กับฉัน
ไปวางไปวางไว้
อ่ะ
อืม
ไปไปไป
สมุด
โยนโยนไปกลางห้องแล้วกัน ก็มีอะไรกัน
ไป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 
เฮ้ยมัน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 เขียนเลยเฮียหนีไม่ได้
ใช่เหรอ
เหรอ
นี่ไงแคนรัน
กูรู้แล้วตอนไหนกูไปแล้ว
แคนรันเนี่ย
แคนรันแอนยูแคนไฮกูไว้แล้ว
กูไปแล้วกูไปแล้ว คือเหี้ยอะไร กูไปแล้ว
เออไปไปด้วยไปด้วย
ไปแล้วโยนของทิ้งหมดเลยเฮ้ย
ยูแคนรันแอนยูแคนไฮ
แคนลั่นแคนลั่น เราเราดูเลยเว้ยว่ามันอยู่ไหนว่างั้นเรา
อยากรู้ว่า อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ที่เฟิร์นนี่
โยนโยนไว้ในห้องเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไปโชว์
ไม่ใช่ Banshee แล้วนะ Ghost Writing อะ
เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์เอ้ย
Revenant ไหม
ไม่รู้อ่ะเอ่อ fingerprint ไม่เห็นนะ
แต่มันก็ดูไม่วิ่งเร็วขนาดนั้น
เอ่อ spirit box ไม่รู้
ขออยู่มุม
อ๋อ
ไม่บัง
มัน
กด
ใคร
อะไรมัน
ดูกล้อง
มัน
อะไรนะ
ได้นะมีคนวางกล้องเหรอ
ล่ามันล่าไม่บ่อย มันล่าไม่บ่อย
มัน มัน writing เนี่ยมันเหลือตัวนี้เว้ย อ่านว่าอะไรเฉดเหรอ
เฉดเฉดกับ Yurei demon ไม่น่า demon หันบ่อย
ก็ยูเรทำอะไรได้วะตอนนั้นเหมือนไอ้แบงค์เคยอ่านให้ฟัง
เออ Yurei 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 ทะลุปะ Yurei ทะลุ
เอ่อ
มันมีอะไรบ้างนะ
ยูเรมักจะมองไม่เห็นแล้วก็จะฆ่ากันได้ง่าย ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆกูว่าไม่ใช่ละ
คืออะไรอ่ะ เอ้ย
ต้องรู้ว่ามี
มันมีอะไรบ้างนะ
แอนลาว
Footstep and loud electrician
อ๋อเฮ้ยใช่ปะวะว่าใช่นะ
อ่ะกูว่าใช่กูว่า Yurei ไอสัตว์
ว่าใช่ มันเปิดตู้ไอ้เหี้ยต่อยกูเลย
มันเปิดตู้ตอนตอนตอนกูน่าจะเปิดอะไรสักอย่างเลย แล้วเฉดอะเฉด
แต่คนโดนกระทืบคือกูไง
แน่นอน
ไอ้กูว่าปิดไฟฉายละ
มึงทำลายกระดานมัน อ่าเฉด และก็
ไอ้เลว
มันมีอะไรบ้างนอกจาก
hunter hunter intruder
Ghost Writing
เฉดคืออะไร
ตัด
อ่ะไอเหี้ยกูโง่อังกฤษกูอ่านไม่ออก
ตัดไอ้อี เอ็ม เอส ตัด อี เอ็ม เอส ออกเพราะว่าคิดว่ามันไม่น่าเด้งแล้วล่ะ อี เอ็ม เอส
อ่าแต่ อีเอฟออก
แล้วก็ตัด Spirit Box เพราะว่ามันเหมือนจะไม่ตอบ
กูยังไม่ได้คุยกับมันเลย
Fingerprint ก็ไม่รู้
เหลือ
อ๋อ
ฮาโลกับยูเร
ตอนเนี้ย
ยูไร
ถ้ามันเป็นอ่าถ้าสมมุติมันเป็น Yurei อะเราต้องหา Ghost Orb กับ Freezing
โพสชาเลนจ์ฮันเตอร์
ไม่ฟีดนะไม่ฟีด
อ๋อไอเหี้ยเฉดอะ
ไม่ freeze ใช่ไหม
เฉดโอ้ไม่ใช่เฉดละเฉดมันประมาณว่าเหมือนมันมันจะ interact บ่อยๆเอ้ยมันจะไม่ interact บ่อย มันจะไม่ interact มั้งมันมันแลกอะมันคือไม่ไม่น่า interact แล้วมันจะ hunt hunt อย่างเดียวเลย
อ่า
อ๋อแต่แต่เวลา hunt จะ hunt ยาก
แต่ว่ามันมันเหยียบเกลือเละเทะนะไม่รู้อะ
Little to no threat จะไม่ได้เป็นอุปสรรคมากมั้ง เหมือนเวลาล่าก็จะล่าไม่เก่งหรือเปล่า
อ่า
หรือว่ามันไม่มีทางต่อกรกับมันตอนล่าหรอ กูไม่รู้อ่ะเหี้ยมึงอ่านว่าไงวะน็อตกูกูโง่อังกฤษ
ไหน ใครนะเฉดใช่ปะ
ไอเฉดอะ ด้านล่างอะตรง weakness อะอันบนกูว่าน่าจะน่าจะถูกนะ
ทุกห้องก็ถูกใช่ไหม
มันเหมือนกับว่า คือมันจะ interact บ่อยแต่ว่ามันจะไม่ค่อยล่า
อ๋อไอ้เหี้ย
เหรอ
เฉดมันบอกว่าไอ้ด้านบนนะมัน มันจะไม่ไม่ล่าคือมันมันจะไม่ค่อยเข้าเข้าหาคนที่อยู่เป็นกลุ่มอะแสดงว่าไม่ใช่เฉดแหละเพราะตอนนั้นเราอยู่กันสามคน
อ่า
กูว่าอยู่เลย
เออกูอยู่คนเดียว
กูตายคาวงเลยไอ้เหี้ย
เออว่าอยู่เลยเพราะตอนนั้นแบบเราเราตายเราตายกันเราตายกันหมดเลย
ไม่แต่ว่าพอตอนนั้นพวกมึงเล่นกระดานเนี่ย
เออก็ใช่
อ่าอ่าก็ใช่ก็ใช่แต่ว่ามันคือ point คือมันเดินเปิดตู้ไงแล้วมันเดินผ่านสองคนที่อยู่ข้างหน้ากูเลยอ่ะแล้วมันก็มาเอากูกูมั่นใจว่ากูยืนอยู่หลังสุดแน่นอนเพราะกูกดเอสค้าง
เออชอยมันเปิดไปเลยอ่ะ แล้วกูค่อนข้างมั่นใจว่ากูเปิดเหี้ยอย่างอยู่แน่นอนเพราะงั้นกูว่าว่าใช่อยู่เลย
<laughs>
แล้วเฉดมันต้องมี อี เอฟ ห้าใช่ไหม กดออฟแล้วก็กด writing
น่าจะใช่นะ
เธอมีความเห็นไหมจากผู้เห็นเหตุการณ์โดยตรงในตู้ตรงนั้น
ผมเชื่อว่าเป็นยูเลครับเป็นคำตอบสุดท้าย
อะไร
จริงครับ
เป็นครับยูไรครับยูเลยูไรนั่นแหละ
ฟังเสียงจากผี
เหรอวะ
ไม่รู้
แต่
เออ
เหมือนกัน
แล้วแต่
อันนั้นมึงสงสัยมึงก็กลับมาที่ห้องผีได้นะ
เรา
ไม่แต่ว่ากูดูกล้องอยู่เนี่ยไม่มีกดออฟนะ
ไม่เห็นตัวกูเหรอไอ้เหี้ยมึงวางกล้องเหี้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เอาเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
มันก็มันก็เห็นอยู่นะ
จริงๆมันมันคือนี่ก็คือกล้องที่ดีที่สุดที่ Roblox จะทำได้แล้วแหละแต่ว่ามุมมันเหี้ยถ้าเทียบกับเกมจริงมันในห้องมันไม่มีอะไรเนี่ยแบบยก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออมัน
ฐานด้วยอะ
interact บ่อยไอสัตว์แสดงว่าไม่ใช่
มันจะเอ็กไว้สัตว์เลย
เฮ้ยมันเปิดทีวีมันเปิดทีวี
ไม่ใช่เฉดไม่ใช่เฉดเฉดไม่ interact บ่อย
เฮ้ย เฮ้ยผีโอกผีโอก
ไม่ใช่เฉดแน่นอน
ฮะ
ผีโอก
ฮะ
อ้าวอยู่ไหนวะมันหายใจอ่ะ
ออกรอบนึง
อะไรวะคืออะไร
เนี่ยผีมัน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผี
ผีมันเล่นออกมาแป๊บหนึ่ง
มันเปิดทีวีด้วยแล้วกูปิดทีวีได้ว่ะไอ้เหี้ยพลังของผี
อืม ไหนเอาไปดิ
แป๊บนึงกูเอง
มึงไปสู้มันดิ
มึงเห็นใช่ไหมว่าทีวีเปิดอยู่
เห็นอยู่
อะไรมันขยับอ่ะ
อ๋อเปิดไม่ได้
โอ้ยยี่ไฟกูไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยปิดปิด
มันขยับ
มึงเข้ามา
ปิดทีวีไม่ได้กูปิดทีวีไม่ได้
แต่ไม่มี ghost orb นะ
เดี๋ยวขอเรียงใหม่
นี่ไม่มี ghost orb อะแสดงแสดงว่ากูน่าจะใส่อะไรสักอย่างผิด
Ghost Writing ไม่มีกดออก
ชัวร์ไหมไม่มี Ghost Orb นะอ่า
ดูอะไรกัน
ไม่รู้ freezing มี ghost writing
เอ่อ อี เอ็ม เอฟ สอง
Spirit Revenant และ Demon
สปิริตปะ
Spirit คืออะไรอะสปิริตไม่มีข้อไม่มีข้อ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  strength ที่เราหรอวะจุดเด่น
สปิริตผีมันแบบผี standard อ่ะมันไม่มีจุดเด่นไม่มีจุดด้อยอะนั่นคือแบบสปิริตจากที่เรารู้จักกัน
เออใช่ใช่ มันบอกว่าเป็นผี standard Revenant ทำอะไรได้ Swift Swift แปลว่าอะไรวะ
Revenant เห็นปุ๊บมันจะวิ่งเลยมันจะวิ่งแบบวิ่ง speedrun อะ Revenant อะ
อ๋อ Speed up to post a victim
แบบ คือถ้าโดนเห็นตัวแบบมันจะไวอะ
Demon นะ Demon
Demon มันแบบผีดุอะในห้องมันจะค่อนข้างวุ่นวายถ้าเป็น Demon อะในห้องที่มี Demon
มันดูมัน interact บ่อยมากอะแต่ละตัวมันอันนี้ไอตัวเนี้ย interact บ่อยมากอะเห็นแบบสองสามรอบ
อืม
เราจริงจังกับผีเกมเหลี่ยมเรา
เอ้ยเอ้ยเหี้ย ghost orb ไอสัตว์
ไม่หรอ
ใช่ใช่ไหม
ghost orb หรือหิมะวะไอ้เหี้ย
กราฟิก Roblox เปล่า
ไหนวะตรงไหนวะ
ก็กู ghost orb ลองลองดูอะต้องต้องกดต้องกดซ้ายบนด้วยนะกดซ้ายบนด้วย
กราฟิก
ซ้ายบนคืออะไรวะ
ซ้ายบน
แล้ว
เพราะ
คือ
ก็คือ
มันจะเปลี่ยนเป็นนี่มันจะเปลี่ยนเป็นขาวดำ
ใช่ใช่เลยเป็นแบบ night vision
โหด
ต้องกด
อ๋อเอ้ย
เออ
ซ้ายบนนะเห็นไหม
เอ้ยกดออฟเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมนั่นกด orb ใช่ไหม
เอ้ย
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
หิมะหรือเปล่า
ไม่ใช่หิมะใช่ไหมไม่ไม่หิมะ
ใช่
Roblox นะเว้ย Roblox
หิมะมันจะตกลงมาหิมะจะตกลงมา ghost orb ghost orb ghost orb
เฟิร์ส
กดออฟไอ้
ghost orb ชัวร์
Roblox
เหี้ยเพิ่งรู้ต้องกดตรงนี้
Roblox เฟิร์ส Roblox
ไอ้ Yurei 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 กูเชื่อว่า
ไอ้เหี้ยรับ
Yurei กูเชื่อว่า Yurei
เฟิร์สมันคือ Roblox เฟิร์ส
อยู่อยู่เลยอยู่เลย
เอ้ยมึงกูไม่ฟังกูไม่ฟังเกมมาสมจริงนะ
<laughs>
ดูเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยฟัง เกมสมจริงได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขอไปไปดูอีกทีนึง
เชีย
เฮ้ยเฟิร์ส <laughs> อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าเข้าไปแล้วแต่แม่งยังจุ่มคอมพิวเตอร์อยู่
เพราะฉะนั้นถ้ากดอะไรวะ Night Vision แล้วมันก็ขึ้นตลอดเลยนะมันมันจะเป็น Ghost Orb จริงๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้นเข้าไปแม่งสี่แล้วอะ
ไม่ไม่แต่เนี่ย เนี่ยทีมเห็นไหมเวลาเวลาเวลามันลงอ่ะหิมะมันลงมันจะลงมาข้างล่างใช่ปะแต่อันนี้มันขึ้นข้างบน
ไอ้สัตว์กูกดทะลุทำไม
ฝุ่น
อันนั้น
เนี่ย
หิมะ
เปล่า
อันนั้นคือ Ghost Orb อันนั้นคือ
ขึ้นข้างบน
Ghost Orb อันนั้นคือ
ฝุ่น
Ghost Orb
ใช่ใช่ใช่แสดงว่า
ไม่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 มีฝุ่นไม่มีฝุ่น
มันมันมีสองอันเว้ย
ไอ้สัตว์กูเข้ามาแบบไม่มีไฟด้วย
คือ Ghost Writing อ่ะถ้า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 ใช่ temperature ก็คือถูกเลยกูกลัวมากเลยว่ะต้นกูกูกูบอกตรงกูกลัว
ต้น มึงเข้ามาคนเดียวเลย
กูไม่มีไฟด้วย
ไอ้เหี้ย
กู
อี เอ็ม เอฟสามนะต้น
กูไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอะ
<laughs>
ชั่วโมงปลอดภัยต้นเอาเลยสู้ๆตอนนี้ปลอดภัย
เฟิร์ส อี เอ็ม เอฟ สามไอ้ต้น ปิดทีวีด้วยเอาตังค์เอาตังค์ปิดทีวีไม่ปิดทีวีไม่ต้น
เอ่อคือ
ติดลบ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 
เอ่อก
นีู่ ไอ้เหี้ยจริงจัง <laughs>
แล้วเราเราจริงจังกว่าเล่นพาร์ทโมอีกอะพาร์ท
เกมเหลี่ยม
แล้วมึงมึงแอบทำไมอ่ะ
โมกูไม่เคยอ่านเลยนะไอ้เหี้ย
อยู่นี่ใช่อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จริงด้วย
ไอ้ต้นมึงแอบ
หนึ่งหนึ่งต้นกลับมาแล้วมันขึ้นหนึ่ง
ต้องตะโกนด่าผีก่อนก่อนกลับขอสักที
มึง
fuck you อะไรมันชื่ออะไรนะ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
หาตู้แล้วก็ตะโกนใส่
fuck you Randy พูดไป fuck you Randy
เมื่อกี้มันเกือบโชว์ตัวไอ้ต้นแต่ถ้าผีล่ามันต้องปิดไฟฉายนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กูไม่มีไฟฉายอยู่แล้ว
you Randy อารี
มึงต้องปิดทุกอย่างบนตัวมึงอะ
เอ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกไม่
ไอ้เหี้ย
เชีย
ติดลบ
สุดยอดไอ้สัตว์
สอง
ตอนนี้ติดลบเฉยเลย
เชี่ยสุดยอดเรา
เก่งมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละยูเลร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
แล้วต่อจากเชฟคือเราได้อะไรมานะซีสมาด้วย
เหี้ย
เฮ้ยกดกดเลยกดเลย
เหี้ยนี่โอ้ยกูกลับบ้าน
เย้
เอ๊ะ
เสีย
เย
เห็นไหม
ค่ายูเล
้
เยี่ยมยอด
ไอ้เหี้ยกูเสียประกันห้าสิบบาทฮัลโหล
หวายโดนเหมือนกังไปเลย
ไอ้เหี้ย